จุกระอแมมกรุปเนี่ยครับผมสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนครับผจญภัยบ้านนอกวันนี้พามาหาผึ้งหามิ้มใกล้บ้านครับผมเป็นคลองใกล้บ้านนะฮะคลองนี้ผมไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่เพราะว่า มาทีไรก็ไม่ค่อยมีครับแต่ก่อนมันมีเยอะเยอะมากครับคลองนี้สั้นๆหาแค่สั้นๆประมาณร้อยเมตรเองมีประมาณยี่สิบรังพี่น้อง นะครับมาคือมามาทีละทีได้ก็เกือบสิบรังอ่ะ รังใหญ่เท่านั้นเลยแต่ว่า หลังจาก ฤดูกาลแรกที่ผมมาหาจนถึง เออหลังจากฤดูกาลแรกที่ผมมาหาเนี่ยมันก็เริ่มมีการ เลี้ยงแพะเลี้ยงอะไรเนาะเขาจะเอาแพะเอาอะไรมากิน ก็หายหมดครับ เกลี้ยงอย่างเงี้ยพี่น้องคือเขาต้องตัด กิ่งกระเฉดตัดนู่นตัดนี่แพะเลี้ยงแพะครับ มิ้มก็เลยไม่มีอยู่ไม่มีที่อยู่ผึ้งก็เลยไม่มีที่อยู่ครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่น้องถือว่ามันมันเสียดายมันหายไปหมดเลยฮะ นี่ก็มาถึงมาเจอรังหนึ่งพี่น้อง ไม่รู้จะเจออีกไหมนะครับผมถ้าไม่เจอเดี๋ยว จะย้ายไปหาที่อื่นครับผมไปครับไปดูรังนี้กัน รังไม่ใหญ่แต่ดูน้ำดูรังมันแหลมๆนะช่องแหลมๆส่วนมากหัวน้ำจะโตอยู่ ไปครับ โอเคนี่รังผึ้งครับ รังผึ้งอยู่ข้างหน้านี่เอง ยื่นกระบอกไปก่อน อ่าโอเคครับผมโอ้รังแก่แล้วพี่น้องเอ๋ย แก่กักเลยฟอยหรือเปล่าเนาะแถวนี้ แบบนี้น้ำหวานจะฟอหรือเปล่า เกรงว่าจะเป็นแบบนั้น เดี๋ยวลองเขย่าดูครับ ลองได้อาจจะวืดแต่พี่น้องมีสิทธิ์วืดเยอะครับ อุ้ยเขย่าไม่ได้ เขย่าแล้วกิ่งขาด โอ้โหฟอครับผม รังไม่สวยแถมฟออีกต่างหาก เปิดมารังแรกก็วืดแล้วพี่น้อง <laughs> ไปหารังต่อไปครับโอเครังที่สองครับ รังที่สอง มาดูกันว่ามีน้ำหวานไหม รังแกอีกหรือเปล่า ตัวรังที่เขาแขวนไว้มาดูครับเดี๋ยว ขอเวลาแป๊บหนึ่งเดินยากหน่อยครับ โอ้โห น่า น่าจะรังใหม่นะ โอ้ดูมันไปครับ บนทวัน อ้าว โอ้โหเหมือนที่นี่น้ำจะฝ่อเลยพี่น้องแปลกมากครับเกสรเพียบเลยติดคลองด้วยครับโอ้โหดูติด อ้าวพี่น้องเอ๋ย โอ้โหฟอครับ ว้ายสุด จอกเท ไม่มีน้ำเลย ไม่ใส่น้ำเจอมิ้มขี้เกียจอีกแล้วพี่น้อง ไปครับ หาต่อยังไม่ได้สักรังเลยครับผม โอ้โหพี่น้องครับ มิ้มที่เห็นรังนี้คือผมตีไปรอบที่สามแล้วครับ เนี่ยรอบสามพี่น้อง ป๊าดยังใส่น้ำหวานอีกครับ โอ้โหกับบางรังรังใหม่แท้ๆ ไม่ใส่ ดูน้ำหวานใหญ่ขนาดไหนครับโอ้ โอ้น้ำหวานพอได้นะพี่น้อง มีนะมีเต็มหัวเลยนี่ครับ มีเต็มหัว แต่ว่าผมไม่เอานะ ถือว่า เขาให้ผมมาเยอะแล้ว อันนี้ถ้าตัดแล้วมันจะเสียนี่ครับ มันก็ได้ไม่เยอะหรอกแต่มันก็มีนะเนี่ยเต็มนี่เลย แต่ก็ไม่เอาดีกว่าครับแต่ไง ก็เอามาให้พี่น้องดูครับว่าโอ้โหสุดยอดครับ ถ้าเกิดมันใหญ่สักขนาดนี้นะโอ้โหผมเอาแน่นอน ใหญ่เหมือนครั้งที่สองเนี่ยเอาอยู่ครับ อ่ะโอเคครับผม ไป สุดยอด น้ำหวาน ไปครับ โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ มาดูมิ้มมือสองครับ ที่เคยตีไว้เนี่ยผมว่ายังอยู่ไหมปรากฏว่ายังอยู่นะครับ ไซโลนะพี่น้องครับที่แล้วนี่คือได้น้ำหวานใหญ่มากแต่ว่าน้ำหวานไม่เต็มนะครับ มาดูอีกทีนึกว่าจะโดนเอาไปแล้วพี่น้องยังยังอยู่เพราะว่ายังไม่มีพรางคนไหนแวะมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไอ้ว่าจะมีไหม ส่วนที่เดินผ่านมาก็ไม่เห็นมีรังเพิ่มครับ มิ้มยังไม่ลงคลองดีนะอ้อยบางพื้นที่ยังไม่ตัดนะครับผม เสียดายนะครับผมน่าตัดได้แล้วแต่ยังไม่ตัด รออะไร <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับปะ เขารออะไร ผมไม่เข้าใจ จะรอถึงเมื่อไหร่ ไม่ตัดสักที ไปครับ โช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 โอ้โห หัวใหญ่นะพี่น้อง ไม่รู้จะหัวรีบหรือเปล่า ส่งควันไหมครับ โดนยัง ยังครับ ค่อนข้างจะดุนะพี่น้องมิ้มบ้านผมนี่คือ โดนไปแล้วรอบนึงนี่อีกรอบนึงจะดุโอ้โหบินมาต่อยครับ โอ้โหดูครับ ไม่ บินมาใส่โอ้บินมาหาผมด้วย โชคดีที่ควันมาหาผมครับ คุ้มครองได้ โอ้น่ากลัวน่ากลัว คัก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 ขนาด ไม่รู้ว่าหัวน้ำเป็นแบบไหนครับพี่น้องเดี๋ยวขอถ่าย แซะรูปภาพก่อน โอเค ถ่ายได้ไม่เต็มที่นะ โดนกำจัดพื้นที่ อืม โอ้ย ควันยังไม่โดนเต็มที่ครับ เอาละ เอาละเอาละ เหมือนหัวน้ำจะรีบจะฟีบจะแฟบ จะฟอด้วยดูท่าเนี่ย จะได้หรือเปล่ารังนี้ครับ จะถือใจหรือเปล่า น้องเอ๋ย ฝนไม่ตกครับเกสรเต็ม เกสรเพียบแต่ว่ามิ้มไม่ใส่น้ำครับ รอบที่แล้วมีมือสองทุกรังน้ำดีหมดครับ รอบนี้ ไม่ work ครับ เจอมิ้มขี้เกียจอีกแล้วมิ้มภาคเหนืออีกแล้วพี่น้อง เฮ้ย โอ้โหขยันเกาะจริง เหมือนจะไม่ work พี่น้องเอ๋ย น้ำไม่เต็มนะครับผม น้ำหวานไม่เต็ม หนูไม่ใหญ่ครับเนี่ยตรงนี้มี มีนะครับผม มีจะไม่เต็มจะเอาดีไหมเนี่ย มันก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีเลย ผมไม่เอาดีกว่าครับปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ดีกว่า หัวน้ำมันไม่ถูกใจผมนะ นะขอถ่ายรูปก่อน มีมือสอง ไม่สนมครับ ไปพี่น้องไม่ถูกใจ หัวน้ำมีอยู่แต่ไม่ถูกใจครับไม่เอา เอาละพี่น้องเอ๋ย รังนี้ได้เข้าสต็อกแน่นอนครับเพราะว่าเป็นรังใหม่ครับ อยู่ติดตลิ่งครับผม ค่อนข้างจะเอายากแล้วก็อันตรายครับ เนื่องจากเป็นทางชันลงไปครับ เนี่ย อันตรายอันตราย ลื่นครับผม มันจะลื่น ที่ว่าอันตรายเพราะมันจะลื่นครับ รังสวยอยู่นะพี่น้อง เดี๋ยวผมขอยื่นไปก่อน โอ้ยรังใหม่ด้วยครับ โอ้ยเหมือนน้ำหวานจะดีด้วยครับ เหมือนน้ำหวานจะดีด้วย รังนี้ถ้าเกิดไม่เสียหายนี่จะแจ๋วมากครับ ผมเคยได้รังหนึ่งเมื่อปีปีแรกที่มาหาตรงนี้ครับ ทำน้ำหวานแตกเพราะว่าขึ้นไปเอาข้างข้างล่างครับ มีอีกไหมเนาะ น่าจะมีอีกรังใหม่เนี่ย โอ้โหถอด ถอดไปชุดหนึ่งแล้วพี่น้องเอ๋ยเท่าที่เห็นนะ นี่ครับผม เออ มีต้นมีกิ่งไม้ให้เหยียบอยู่ โอ้ย นี่ไง เสียหายตรงนี้ วับ เออ พันเข้าไป อึ๊บ เออไม่ร่วง เดี๋ยวนะเอาเข้าไปข้างในก่อน เอาละ ตัดครับ เออเออ ฟรีแป๊บเสียฟรีแป๊บ เออ เอาละ ตัดแล้วครับผม นี่น้ำหวานเกือบเต็มครับผม ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ขอรังนะครับผม ขอรังด้วยนะครับส่งลูกค้าครับ เอาละ ปัดตัวอ่อนครับ ปัดตัวผึ้งก่อน เอาละโอเค นี่ครับพี่น้องเอ๋ยสวยอยู่ครับผม อ่า แจ่มๆครับนี่ครับน้ำหวานครับ เต็มเต็ม ไปแพ็คครับผม โอเคพี่น้องนี่ น้ำหวานเต็มเลยครับ รังสวย แจ๋วเลย สวยมาก ไป เดี๋ยวขอลาไปรังนี้เลยครับเพราะว่าตอนนี้จะบ่ายสามแล้ว เกินเวลามาวันชั่วโมงกว่าครับ วันนี้ก็ถือว่าผลงาน ไม่ดีเท่าไหร่พี่น้อง หาเท่าที่หาได้ครับเพราะว่าผมว่าหาหมายเดิมๆไหนมันไม่มีที่หาแล้วครับ ไปไปครับฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับผม คลิปหน้าอาจจะพักแล้วอาจจะไปหาอย่างอื่นแทน นี่อาจจะพักไว้ก่อนครับผม ไป เหนื่อยร่างกายยังไม่เข้าที่ครับ